ก็ไม่ต้องเต้นไงก็เต้นให้วันอื่น
@HIRONOFC สวัสดีครับพีไม่จานกันเนอร์
<laughs> นี่ตามกันมาใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
แก้วฮอนฮอนฮอน
ไม่ชอบกิน
ไม่จานแปลว่าไรอ่า
งง <laughs> งงงงกันเป็นแถบ
เปล่าตามปัดไปเรื่อยซือซือ
ก็เลยมาเจอพอดี
นอนไม่หลับอีกแล้ว ไม่เจอกันนานไงพี
หลับหลับยากพี่เปรม ถ้าเขามีโปรโมชั่นตรุษจีนใส่ชุดตรุษจีนไปกินนะหนูใส่ชุดนี้ไปเลยจริงตีน้อยน่ะ
โหชุด
แบบตรุษจีนไปใส่ชุด ใส่กี่เพ้าไปกินแล้วลด50%เงี้ยหนูใส่ชุดนี้ไปเลย เดินเข้าร้านแบบสวย
จะดีหรอ
ๆดี ดีเลย
เดินออกบ้านหนุ่มมองเพียบ
มองจริงขนาดหนูทำเชียร์เบียร์ เชียร์เบียร์
แลกหวาน 555
ตอนที่หนูไปของช้างอ่ะพี่เต้แล้วแบบ
กินได้นิดเดียวเพราะแน่นชุด ใครจะไหว
เดินเข้าร้านอ่ะหนุ่มมองอ่ะหนูแบบก็เขินอยู่นะ <laughs> เขินอยู่นะกินได้นิดเดียว เพราะแน่นชุดไม่ชุดมันยืดนะมันยืดนะเนี่ย มันตัวใหญ่กว่าหนูนะใครจะไหวไม่ไหว ไม่ไหวไปก่อนเลย เดี๋ยวหนูเอารูปให้พี่เต้ดูก่อนพี่เต้อาจจะไม่ทันเห็นตอนที่ หนู ไปทำเชียร์เบียร์ ว่าไงค่ะ
โอ้โห ชุดสาวเบียร์ก็มองแล้วอันนี้ยิ่งหนักกว่า
จริง
ชุดหมดไปเท่าไรอะ
400ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้พี่เต้ดู
เบียร์ขายหมดเป็นลังๆเลย สวยครับ
นี่พี่เต้
ว้าว
อันนี้ ของช้าง เดินเข้าไปแล้วคือต้องไปยืนคู่กับ MC ที่เขาจะพูดใส่ไมค์บนเวทีแล้วคือทุกคนจะมองมาที่เราอะ เขิน
งาม
เขิน เขินแบบเขินมาก <laughs> เอา
เอาเห็นไม่ทัน
<laughs>
อยากไปกินเบียร์เลยครับ
มาเลยค่ะเดี๋ยวเป็น PR ให้ เดี๋ยว ประจำโต๊ะให้เลย ไม่ทันเห็นหรอเดี๋ยวเอาให้ดูใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึง
อุ้ย น่ารักเชียว
เดี๋ยวไป
เต้นสักทีครับ
นั่งได้ สวัสดี
สงสัยจะขายหมดก่อนเพื่อน
<laughs> ขายดี ไม่ได้เต้นค่ะ นี่นี่นี่ น้ำหอมไม่มีแล้ว ให้ดูใหม่อีกรอบนึง วันนั้นก็แต่งหน้าเต็มแบบนี้แหละ
ทำไมดูตะเล็กตะน้อยมาก
ก็จริงๆเป็นคนตัวเล็กก็ใส่เสื้อผ้าไซส์ S นะ อยู่ในกล้องมันเป็นแบบเหมือนมันขยายอะ แต่ที่จริงเวลามีคนมาเจอตัวจริงอย่างเงี้ย มีแต่คนบอกว่าทำไมตัวเล็กจัง ทำไมตัวเล็กจัง กินข้าวไหม
สูงเท่าไรครับ
สูง160ค่ะพี่เต้หนัก40 46ตอนนี้หนูน่าจะ46เพราะว่าช่างล่าสุด47 48ตอนนี้น่าจะ46ช่างล่าสุดปีที่แล้วอะแต่ว่ารู้สึกว่าน้ำหนักลง แต่ยังแบบ ตอนนี้ยังรู้ความรู้สึกตัวเองก็คือ ยังแบบ รู้สึกว่าตัวหนาๆเป็นแบบแน่นๆ
กำลังพอดีนะครับ
หนูน่าจะลงเหลือสัก44 44 42 43 44ประมาณนี้ค่ะ หนูไม่เคยตัวแบบ ไม่เคยอันนี้ด้วยแหละ ไม่เคยแบบพูดง่ายๆว่าไม่เคยแหละ ไม่เคยอวบไม่เคยอ้วน พอรู้สึกว่าตัวเองแบบ อึดอัดตัวเองแล้วอ่ะก็จะแบบออกกำลังกายแบบหนักหน่วงมาก <laughs> เพื่อที่จะให้มันลงแล้วก็จะสบายตัว แต่มีแต่คนบอกว่าหนูต้องเพิ่มอีกให้มันเป็นสัก50อย่างเงี้ยน่าจะพอดี แต่หนูไม่น่าไหว เคยหนัก50ช่วงอกหักแรกๆ
ทำเราอกหักลง
ตอนนี้เขามีแฟนใหม่แล้ว เขาจะแต่งงานแล้วพี่เต้ <laughs> เขาจะแต่งงานแล้วเขาชวนหนูไปงานด้วยนะ หนูจะไปหอเอากับข้าวบ้านงาน <laughs> ถามว่าไปไหมไปครับ ไปห่อกับข้าวครับ ไม่ได้ใส่ซองไม่ไปผูกแขนด้วย
หมวยได้ซองยังคะ
ยังเลยครับ ให้อั่งเปาอาหมวย
ให้อังเปาอาหมวย
มาเลยครับอั่งเปาลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ ใครจะให้อั่งเปาหนูนะอ๋อเหรอ
ให้ไปแล้ว
หนูไปดู <laughs> หนูขอโทษครับ
เก่งมากครับที่มีแฟนเป็นเพื่อนได้
ไม่ พี่เต้อย่าพูดอย่างนั้น มันไม่ใช่อย่างนั้น มันเป็นการหยามหนูอะมันโทรมาหยามอะขอบคุณพี่โทมัสค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณอังเปาครับทำใจได้
อ้าวหรอนึกว่าเราทำใจได้
ขอบคุณนะคะ หนูทำใจได้คือหนูไม่ได้คิดอะไรแล้ว หนูไม่ได้คิดอะไรแต่คือในความหมายแบบ หนูด้วยความที่อันนี้หนูพูดตรงๆด้วยความที่หนูคบกับเขามานานอะ5 ปี6 ปีอะคือเรารู้พอสมควรแล้วว่า เขาเป็นคนยังไง <chuckles> อย่างเงี้ยแล้วเวลา วันนั้นหนูโทรไปถามเรื่องเบอร์สมาชิกวสันต์เพราะว่าเมื่อก่อนนะเคยสมัครแล้วใช้ด้วยกันแต่หนูจำไม่ได้ว่าเป็นเบอร์หนูหรือว่าเป็นเบอร์เขาเป็นเบอร์หนูที่เป็นเบอร์เดิมหรือว่าเป็นเบอร์เขาหนูก็เลยโทรไปถามว่าเออเนี่ยหนูจะซื้อมอยเจอไรเซอร์ของเคียโนที่มันอยู่วสันต์ ถ้าเป็นสมาชิกอะมันลดราคาก็เลยโทรไปถามว่าเออมันเป็นเบอร์ใครนะเพื่อที่แบบจะได้ไม่เสียเวลากดหลายรอบ นางก็เลยบอกเออเบอร์นางก็เลยโอเคเออก็วางสายไปสักพักหนึ่งนางก็โทรกลับมาก็เลยบอกเออมีอะไรหรือเปล่านางก็เลยบอกว่าเนี่ยสงกรานต์น่ะ จะหมั้นกันกับแฟนนะ เชิญมาเด้อก็เลยบอกว่าให้ไปผูกแขนเหรอเอาซองมาสินางก็เลยบอกว่ามาเลยไม่ต้องใส่หรอกซองก็เลยบอกว่างั้นไม่ใส่ซองนะ งั้นจะไม่ใส่ซองจะไม่ผูกแขน จะไปห่อเอาของบ้านงาน <chuckles> หนูก็ถามเขาแหละว่าเออคิดดีแล้วใช่ไหมกับแบบกับคนนี้คือมั่นใจใช่ไหมคือ พูดง่ายๆว่า ถ้านางมั่นกันกับคนนี้อีกอะก็คือคนที่สามแล้วนะพี่เต้คนที่สามแล้วนะ <chuckles> หนูก็โดนกับคนเก่าเขาก็โดนคือคบกับใครคือเขาจะมั่นไปเรื่อยนี่ก็ถามเลยว่า คุณจะมั่นกับ
คิดไม่ดีตั้งแต่ทิ้งไอซ์ไปละ
<chuckles> หนูเลือกที่จะเลิกกับเขาเพราะว่า ความรักอะแน่นอนเลยคือเขามีให้คือรักแหละ รักแหละแต่ มันรักอย่างเดียวไม่ได้อะพี่เต้เขาไม่แบบไม่ใส่ใจไม่ได้สนใจไม่ได้ห่วงใยเลยว่าเราจะเป็นตายร้ายดียังไงไม่สบายคือหนูดูแลตัวเองเพื่อนพาไปหาหมอส่วนเขาออกไปเที่ยวข้างนอกกับเพื่อนของเขาไปเที่ยวร้านเหล้าอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ
จริงอันนี้ถูก
หนูก็เลยไม่โอเค ตอนระยะไกลก็มันก็ ไม่โอเคแล้ว ในระดับหนึ่งแต่พอแบบได้มาอยู่ด้วยกันจริงๆคือรู้เลยว่า ไม่รอดหรอกจากตอนแรกที่หนูมั่นใจเขาแบบ100%เลยนะว่าหนูไม่น่าจะมีแฟนใหม่แล้วแหละไม่น่าจะหาใครเพิ่มและน่าจะแค่นี้พออย่างเงี้ย แล้วพอมาอยู่ด้วยกันหนู เกิดคำถามในหัวทุกวันเลยว่าคนแบบนี้จริงๆเหรอที่แบบหนูจะเอา เป็นพ่อของลูกคนนี้เหรออย่างเงี้ย คำถามอย่างนี้ทุกวันเลยทั้งแบบพูดจาหยาบคายไม่ให้เกียรติพ่อแม่เรา ไม่แคร์ความรู้สึกเราคือไม่เลย หนูก็เลย ถึงคุณจะมีแค่รักก็พอเถอะ <chuckles> ขอบคุณค่ะ ก็เลยแบบพอเถอะ ใช่คือมันไปต่อไม่ได้แล้วหนูทำงานมาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยหนู